เพื่อนๆเอเรื่องเกม Stick Man นะครับผม แต่เวอร์ชันหนึ่งเนาะ <coughs> จะมาเล่นด่านนี้ ต้องเสกนักคุณไปเยอะๆมันอัพตันไม่ได้ครับ โอ้ย ใครต้องสู้กับสกินต้นไม้บ้าง ก็จะประมาณนั้นนะ ที่ผมดูแล้ว ตกแบบวางที่ขุดให้เต็มทั้งหมดเลยนะเพราะแบบมัน ต้องใช้เงิน
Attack!
มาหอกตึงๆ
Defend.
โอเคเราเริ่มมีเงินแล้วครับ
Man the fort.
กลับให้ตัวกลับไปเอาหอกแล้วครับ
Defend.
โอเคโดนที่พ่อบนแล้วนะ
Attack.
ไม่เป็นไรเรามี4คนแล้วครับ เราโหดมาก ต้องอยู่ข้างหลังนะเพราะแบบต้องฮิวเลือด เอาโดนเฉย ตาด่ะ ร้อย ขอครับผมก็ใกล้ละตอนนี้ เริ่มมีเงินเยอะขึ้น คือทำอะไรไม่ได้นอกจากรอฝั่งนู้นนะ สปาร์ตันก็มาเรื่อยๆตอนนี้ ต้องดูนะว่าทำไมมันยังไม่มาสักที
Defend. Attack.
โอ้ตายเลย โอ้โหนักก็ดู damage แรงมาก ไม่ได้รอดแล้วเอาไปเผาออกมา วิปลาหอกดี เออ ต้องฆ่าตัวนี้ก่อน ทีนี้ก็เหลือแค่2ตัว โอ้แล้วมันหันหลังแล้วมันก็หันหลัง คือมันหันหลังมาดูโหบเลย ตายไปเพราะกลายเป็นบอสตายช้าสุดนะ Let's go หาได้อีกตาหนึ่ง อันนี้แล้วกัน เอาเหมือนเดิม โอ้ดาซอมบี้ โอ้ยรอบนี้ให้ที่ขุดมา4ตัวเลย เอาผมเนื้อมันจะเป็นซอมบี้อะ กลายมาเป็นนักดาบที่ยังไม่ได้อัพแทนเลย เอ็กซ์บาร์บีไลท์ นี่ขนาดตัวมันไม่ได้อัพเกรดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันมาหลาย Let's go มาดิ ตีหลังไปตีหลัง ผมเมื่อกี้อย่างสวย อีกตัวหนึ่งทำให้ล้มผมทำไม่ตาย มันกำลังจะมีตัวมาเพิ่ม นึกว่าทันไม่ทัน ค่ะพอบท เฮ้ยไปตัวนี้มันตัวที่จัง เอ้าลูกน้องมาครับโคตรโชคดีแล้วก็ไปรอดเหมือนเดิม โอ้โหโดนสองต่อเลยตัวนี้ผมกำลังเล่นอยู่ แต่มันตีใครอ๋อ ขี่มาใช้ดีสักรอบหนึ่ง เดี๋ยว get back to work เฮ้ย ไม่ทำงานหรอมันไม่ทำงาน แต่อีกรอบนึงก็ไม่ทันละมันเหลือครึ่งเลย อยู่วัดไหน ดีใกล้จะตายละปาหอก ไปบอสมันเลือดเยอะจัง เป็นโล่ให้อยู่ ธนูบ้าง มีท่าอะไรแต่ไม่ค่อยดีจะใช้อันนี้เลย จุ๊บ โอ้ ตอนนี้เริ่มไปดีมากๆเลย ตายไปแล้วอีกตัวนั้น เราเริ่มเสียไปแล้วหลายคนแล้วตอนนี้ เอาเรียบร้อยหันหลัง ตีเลย นับเป็นมันแรงมากเลยนะ105เอ้ย104แล้วก็ปาหอก แล้วก็ไปโดนสปาร์ตันข้างหลัง เฮ้ยตีพ่อมดก่อนดีพ่อมดอยู่ข้างหลังไม่ตีเฉยอยากงง AI แปลกใหม่ ตีครั้งสุดท้ายแล้วตาย ก็พูดไปก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครแล้วก็ติดตามช่องกันไปด้วยใครไปบ๊ายบายบาย เอาเดี๋ยวครับแต่ยังไม่ไปครับ เราจะเปิดกล่องก่อนเมื่อกี้ผมเห็นว่าเราได้กล่องมาแล้ว สองเลยเหรอ กดแล้ว อ่ะเกลือเกลือได้เลย ไม่เกลือนะมีดาบกับไอ้นี่ ได้สกิดมามีหมดแล้ว ก็บ๊ายบาย goodbye goodbye ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับแล้วก็ดูคลิปไปจบด้วย